สวัสดีครับพวกช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมไปเดิน มา ไป ไปเดินช้าๆไม่ต้องรีบ นี่ครับกันลงไปเล่น กันลงไปเล่น ดีดีไม่ไปไม่ลงไม่ลงเดินวันนี้ไม่ลงมา เห็นไหมครับถ้าไม่จ่ายสู้ พอเห็นน้ำถึงไม่ลงนะไม่ลงนะ ไม่ลงนะไม่ลงนะ นะครับทีมงานรถตู้ก็เตรียมตัวแล้วนะครับผมเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งและก็ทีมงานนะครับพอ เสียนนท์นะครับผมเนาะ ทุกคนก็เตรียมพร้อมนะครับตอนนี้กำลังรับประทานอาหารนะครับผม เตรียมตัวที่จะเดินทาง ร้อยเอ็ดนะครับผมวันนี้นะครับชาวร้อยเอ็ดมีความสุขอีกแล้ว นะครับ นี่วันนี้ต้องแบบนี้ครับผมอิสระไม่ได้ครับดูสภาพ แต่อิสระเมื่อไรก็งาม เละเทะเลยเลยครับผมแต่อิสระไม่ไปนะดีๆไม่ไป มันรอดด้วย ไปพร้อมกัน ต้องอย่างนี้ ไม่งั้นไม่ไหวครับ ไม่งั้นไม่ไหว คอยน้องด้วย น้องจี <laughs> ไป อยากไปอยากออกกันดีนัก ต้องพร้อมเพรียงกัน <laughs> นี่ไม่ได้นะครับผมเนาะดู นุ่นจังก็กำลังติดแอร์อยู่นะครับผมเนาะยังไม่เสร็จเรียบร้อยที่นะครับผม ส่วนทีมงานก็กำลังเดินทางนะครับกำลังเตรียมตัวนะครับผมรถสตาร์ทเรียบร้อยแล้ว นะครับ ปูกับวัวข้าวขอข้าวได้เรียบร้อยแล้วนะครับ หาอะไรหาอะไร หาอะไร หาอะไรหาอะไร หาอะไรดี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  เอาไปเดินมานี่มา ต้องอย่างนี้ครับ ต้องพร้อมเพรียงกันไป เห็นไหมครับ ไม่งั้นเละครับผมถ้าปล่อยลงนู่นครับถ้าปล่อยอิสระวันนี้ เละตุ้มเป๊ะแน่ เดินได้แต่บนถนน เดินได้แต่บนถนนอย่างเดียวขึ้นมาขึ้นมาไม่เอาขึ้นมา ขึ้นมา เนี่ย อาจอมเล่นขี้ตม ขี้โคลนด้วยครับไม่ลงไม่ลงขึ้นมา โนโน จะไปลงหน้าน้ำอย่างเดียว โน โน เอามานี่มา เดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ นี่ทีมงานรถตู้นะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับพระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองมาเดินมา เร็ว นี่ครับผม ครับไป มาดีๆมาเดิน นี่ครับปล่อยเล่นกินยากันตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าปล่อยไปไกลไม่ได้นะครับผมเนาะ อันตราย อันตราย ดูกับน้ำนี่นะ เพราะผมขนาดว่าจูงกับเตรียมตัวจะลงหาน้ำทันที เพราะฉะนั้นไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวครับมันมีสายไฟนะครับโซลาร์เซลล์เดี๋ยวต้องเลือดตีปลูกไหม <laughs> ดูปรำเดี๋ยวลงไปหาน้ำครับ เสียนนท์เดินทางออกไปก่อนนะครับผมเนาะ แล้วก็นี่ ทุกคนก็ขึ้นรถตู้กันหมดแล้วนะครับ รอส่งด้วยเสียโด รอส่งหรือว่านอนส่ง <laughs> ดูสภาพ ต้องใช้เสียโด นอนส่งครับ ไม่ได้รอส่ง นี่รถจังเอนะครับผมยังไม่จะตีนะครับ วางคอยรอนนะครับบนหลังคาเนาะ อ๋อช่างแว็กอยู่แล้ว ไม่ได้มันไม่เป็นน้ำยาในตัวเลยครับช่าง
อะไรนะครับ
หรือว่าน้ำยาเติมนอกหรือยังไงรุ่นนี้
อะไรนะครับ
น้ำยาเติมนอกเลย
น้ำยาอ๋ออันนี้ไล่อากาศครับ ไม่มีน้ำยาน้ำยามันมีมาให้แล้วครับแอร์ใหม่
อ๋อไล่อากาศ อ๋อ อ๋อไล่ตัวท่อนั่นเหรอ
ครับ มันจะมีอากาศอยู่ในท่อครับ
ในท่อเนาะ นู่น <laughs> ไม่ต้องมาอี เล่นกันตรงนี้แหละ นู่นไหนนู่นตามตาจะป่าน้องมาแต่น้องตุกหลามกับ <laughs> น้องตุกหลาม อย่าพาน้องไปแล้วนะ ไม่ได้ไปหรอกวันนี้ น้ำมันเละตั้งนั้นนี้ก่อน ปล่อยไม่ได้เด็ดขาดวันนี้ นั่นสงสัยเล่นฝัดกันเหนื่อยครับ แสดงว่ายังไม่ยึดกันที่ ปล่อยไม่ได้ครับ FC ดู ปล่อยกันเรียบร้อยแล้วครับ งานเข้า งานเข้าโอ้ยดีครับฝนตกให้บาง อีกอย่างนะครับปกดินปกอะไรก็ได้หน้าเน้นเนาะ ส่วนที่ว่า ไปก็ไปแต่มันก็พอได้ยุบหน้าเน้นขึ้นสักนิดกับผมเนาะ ได้รู้กับ ตรงไหนเป็นแบบไหนอะไรแบบไหนนะครับผม จะมาดู นี่แดดลมลมตกแล้วนะครับผมเนาะ ครับคือไม่ใจร้อนครับคือเล่นกันเหนื่อย <laughs> ดู มองเสียโดเสียโดนี่คือพยายามปั้นครับผมจะพาน้องไปวิ่งเล่น <laughs> หมดสิทธิ์เสีย <laughs> เรียบร้อยเสีย ไปเองเลย <laughs> เจอ สองตัวนี้หนังเซ็ง เซ็งไปเลยไม่ได้ไปหรอก แค่ให้มาชมบรรยากาศเล่นข้างนอก เดี๋ยวฝนลงเม็ดอีก ครับเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับ101นะครับผมนะแล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมนะ ทุกๆคนครับผม ครับคลิปนี้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวจัดการเด็กๆก่อนมืดแล้ว นี่เล่นความที่เล่นฟัดกันกับตะกี้ยอกกัน